สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
ภาพความประทับใจ ความแน่นแฟ้นในครอบครัว ความรักความเมตตาและความสามัคคี ส่งผ่านออกมาจากการกระทำดั่งในวิดีโอต่อไปนี้ ภาพเบลอหน่อยแต่ความอบอุ่นใจนั้นล้นพ้น และหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ